ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆสมาชิก HOKSAGE ทุกท่านนะครับ พบกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับถึงการไหลเวียนของในแต่ละสล็อตนะครับ เมื่อเราอัพสล็อตเข้ามานะครับ มันจะไปอยู่ไหนนะครับ และ ที่สำคัญก็คือนะครับ จะไปแบบไหนนะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ เมื่อเรานะครับแนะนำสมาชิกนะครับ เข้ามาเปิดสล็อตนะครับ ในสล็อต200นะครับ ท่านที่1นะครับ คนที่2นะครับมานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินแล้วกัน คนที่3นะครับ แนะนำเข้ามานะครับ คนที่3นะครับ คนสีน้ำเงินเนี่ย ตัดสินใจเปิดไปถึงสล็อต9เหมือนกับผมนะครับ ก็จะมาติดตัวผมแบบนี้นะครับ ติดตัวในทุกไซเคิลสล็อตเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จะเห็นว่า นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อนะครับคนต่อมานะครับเป็นทีมงานนะครับในสายงานของในรหัสที่ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ เติบโตลงมานะครับ เติบโตลงมาเรื่อยๆนะครับ เติบโตลงมาเรื่อยๆนะครับ ภายใต้ทีมงานของเรานะครับ ไม่รู้นะครับ จากใครบ้างนะครับ เติบโตลงมานะครับ เรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะขอย่นย่อมานะครับ ในกระดาน200นี้นะครับ นี่คือกระดานนะครับ กระดาน200ของเรานะครับ ทีมงานนะครับ เติบโตนะครับ แบบนี้นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าเติบโตลงมาจากรหัสไหนนะครับ ผมไม่รู้เนาะ เติบโตลงมานะครับ เนี่ยนะครับ เติบโตลงมาเรื่อยๆนะครับ เติบโตลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นนะครับ จนเป็นนะครับ100รหัส หรือ 1,000 รหัสภายใต้ทีมของเรานะครับ ทีนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในทีมสมมุติว่านายนะครับนาย Z นะครับ ตัดสินใจอัพถึงสล็อต9นะครับ ถึงแม้เขาจะอยู่ในชั้นลึกๆหลุด4ชั้นเราลงมาเป็นรหัสที่เท่าไหร่ก็ตาม ในโครงสร้างของเรานะครับ นาย Z ก็จะมาต่อผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ความอัจฉริยะนะครับของแผนนะครับ HOKSAGE นะครับ จะมาต่อผมแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างของนาย Z นะครับ อัพสล็อตตามนาย Z มานะครับ ก็จะมาแตกลงไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โครงสร้างของนาย Z นะครับ ก็จะตามมานะครับ ตามมานะครับ ทีนี้นะครับ ในโครงสร้างนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีการแนะนำลงไปลึกเรื่อยๆนะครับ <coughs> มีสมาชิกของเรานะครับ มองเห็นโอกาสนะครับ อัพสล็อตนะครับ ก่อน upline นะครับ ก็จะมาต่อฝั่งซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับ อัพถึง5สล็อตนะครับ ก็จะมาต่อฝั่งซ้ายนะครับ ในโครงสร้างของเรานะครับ ที่ลึกลงไปลึกลงไปนะครับ ไม่รู้ใครนะครับ ไม่รู้ใครครับ ลงไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านแนะนำไปเถอะครับ ให้ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่อยู่ภายใต้องค์กรนะครับ อยู่ภายใต้องค์กรนะครับ 200 ของเราเนี่ย ใครอัพนะครับ เขาก็จะมาต่อนะครับ มาต่อเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับทีมงานของเขานะครับ ที่เขาแนะนำมาและอัพสล็อตตามเขานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเติบโตลงมาเรื่อยๆนะครับ ในโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ หรือนาย A นะครับ ที่สมัครมากับเรากับนาย B ตอนแรกนะครับ อัพพร้อมกันกับเรา เขาก็จะติดตัวเราเลยตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมถึงบอกเสมอว่าการอัพสล็อตนะครับ ให้อัพสล็อตสูงๆไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าทีมงานเราเติบโตนะครับ เขาก็จะมาติดต่อเราเองนะครับ ภายใต้สล็อตนะครับ ภายใต้สล็อตของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสล็อต 400 ของเราใช่ไหมครับ สล็อต 400 นะครับ ก็เติบโตลงไปนะครับ 400 เติบโตลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าเติบโตลงไปแบบไหนนะครับ เติบโตลงไปเรื่อยๆนะครับ 400 นะครับ เห็นไหมครับว่าในสล็อต 400 นะครับ ลึกลงไปไม่รู้กี่ชั้นนะครับ ตัดสินใจอัพสล็อตนะครับ อัพสล็อตนะครับ 800 เขาก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในทุกๆสล็อตนะครับ ทุกคนที่เป็นอยู่นะครับ มันจะ auto run ทั้งระบบนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนที่เป็นสล็อตนะครับ ที่เป็นสล็อตไหนก็ตามนะครับ เมื่อทีมงานใต้เรานะครับ ทุกรหัสนะครับ อัพนะครับ มันก็จะวิ่งหา upline นะครับ ที่มีในสล็อตนั้นๆนะครับ แล้วเราก็จะเต็มโดยอัตโนมัตินะครับ ถึง 9 สล็อต 10 สล็อตนะครับ ถ้ามีใครก็ไม่รู้นะครับ นายคนใหม่ที่สมัครเข้ามาตัดสินใจอัพไปถึงสล็อตนะครับ ที่ 10 เราเป็นแค่สล็อต 9 สล็อตที่ 10 นะครับ เขาก็จะขึ้นแซงเรานะครับ ขึ้นไปต่อเรานะครับ ขึ้นไปข้างบนเราเลยนะครับ ไปติดรหัส1นะครับ ทีนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาไปติดรหัส1แล้วนะครับ ถ้าเราอัพตัดสินใจอัพสล็อต10นะครับ เรานะครับก็จะไปอยู่ใต้เขานะครับ และโครงสร้างของเราทั้งหมดเนี่ย ก็จะไปอยู่ใต้เขาในสล็อตที่ 10 ด้วยนะครับ ซึ่งสล็อตที่ 10 นะครับ 100,000 ทอนนะครับ ในการอัพสล็อต1ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่านะครับ การที่เรานะครับ สมัครเข้ามานะครับ ให้เรานะครับจับจองพื้นที่เลยนะครับ จับจองพื้นที่ในการทำธุรกิจนะครับ อย่างสล็อต800นะครับ ถ้ามีคนที่อยู่ในสล็อต800 up เข้ามาเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะโตลงไปภายใต้ไหนก็ตามนะครับ มีเป็นร้อยรหัสนะครับ มีเป็น 20-30 รหัสภายใต้สล็อต800นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเติบโตของมันหลุดในระบบกำหนดจ่ายแค่ 4 ชั้นก็จริงนะครับ แต่ถ้าในเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่อยู่ภายใต้องค์กรของเราทั้งหมดเนี่ยครับ up slot ใช่ไหมครับอย่าง 800 up slot ต่อไปเป็น 1,600 เขาก็จะวิ่งในเนี่ยครับเขาก็จะวิ่งมานะครับ มาต่อเรานะครับ มาต่อในโครงสร้างของทีมงานเรานะครับ วิ่งตาม upline นะครับ สรุปง่ายๆก็คือ upline ไปไหนเขาจะไปตาม upline ก่อน ถ้า upline ยังไม่ขึ้นก็จะวิ่งหา up ของ up ถ้า up ของ up ไม่ขึ้นก็จะวิ่งหา up ของ up อีกทีนึง วิ่งหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการขึ้นของโครงสร้างของผัง ยิ่งเราเติบโตสร้างไปเถอะครับ ทีมงานนะครับ มันจะมาเต็มเราอัตโนมัติเองนะครับ ครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อีกวิดีโอหน้า สวัสดีครับ